ประวัติ Bill Gates ผู้ก่อตั้ง Microsoft ชายผู้รั้งตำแหน่งอภิมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งมากสมัยที่สุดในโลก เส้นทางของมหาเศรษฐี Bill Gates ผู้ก่อตั้ง Microsoft ที่ทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกอย่างต่อเนื่องและยาวนาน หากพูดถึงมหาเศรษฐีที่รวยติดอันดับที่หนึ่งของโลกอย่างต่อเนื่องหลายสิบสมัยในยุคนี้ คงจะเป็นใครไม่ได้ นอกจาก Bill Gates ผู้ก่อตั้ง Microsoft ระบบปฏิบัติการบนคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่ใช้กันทั่วโลกอย่าง Windows และโปรแกรมประจำออฟฟิศยอดฮิตอย่าง Word PowerPoint Excel เป็นต้น และด้วยความที่เป็นบริษัทที่โตมาพร้อมกับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ PC และขยายตัวอย่างต่อเนื่องในยุคอินเทอร์เน็ตทำให้เขาฉีกกฎของมหาเศรษฐียุคก่อนหน้านี้ ที่มักจะรวยจากทรัพยากรธรรมชาติซะมากกว่า Bill Gates มองเห็นโอกาสอะไรเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ที่คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตยังไม่บูมขนาดนี้ และนั่นคือสิ่งที่น่าค้นหาและเรียนรู้จากความคิดของเขา วิลเลียม เฮนรี่ เกตส์ III หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Bill Gates เกิดเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม ปี 1955 ที่เมืองซีแอตเทิล วอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นบุตรของวิลเลียม เฮนรี่ เกตส์ ซีเนียร์ และแมรี่ แม็กซ์เวลล์ เกตส์ โดยพ่อของเขานั้นทำอาชีพเป็นทนายความ ส่วนแม่ของเขานั้นเคยเป็นครูและต่อมาได้กลายเป็นผู้บริหารในบริษัท First Interstate Bank System Inc. ที่เกี่ยวข้องกับการเงินและองค์กรการกุศลอย่าง United Way Bill Gates ในวัย 13 ขวบ เขาได้ลงเรียนที่ Lakeside School ซึ่งในขณะที่เขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทางโรงเรียนก็ได้มีการนำคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในการเรียนการสอน ซึ่ง Bill Gates ให้ความสนใจในเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่ว่ายอมโดดเรียนแล้วแอบไปเล่นคอมพิวเตอร์กับเพื่อนซี้ของเขาอย่างพอล อัลเลนผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft ซึ่งปกติทางโรงเรียนจะกำหนดให้เล่นเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่พวกเขาก็แอบแฮกเข้าไปเปลี่ยนระบบเวลาให้เล่นได้ไม่จำนวนจำกัด เล่นจนระบบคอมพิวเตอร์ล่มหลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่งพวกเขาโดนสั่งห้ามให้เล่นคอมพิวเตอร์อีกเป็นอันขาด แต่ด้วยความที่เขาชอบเล่นคอมพิวเตอร์เป็นชีวิตจิตใจ Bill Gates และพอล อัลเลนจึงได้แอบซ่องสุมกลุ่มเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และติดต่อไปยังเจ้าของบริษัทที่ให้โรงเรียนเช่าคอมพิวเตอร์ เพื่อเสนอตัวแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ ของโปรแกรมบริษัท เพื่อแลกกับการที่พวกเขาสามารถกลับเข้ามาใช้คอมพิวเตอร์ได้ไม่จำนวนจำกัดเวลา แถมในช่วงอายุ 17 ปี ก่อนที่เขาจะจบการศึกษาจาก Lakeside School เขายังได้เขียนโปรแกรมขายให้กับโรงเรียนของเขา ซึ่งถือได้ว่าเป็นซอฟต์แวร์ชิ้นแรกที่เขาสามารถทำเงินจากมันได้อย่างจริง ๆ จัง ๆ ในปี 1973 เมื่อ Bill Gates จบการศึกษาจาก Lakeside School และสอบ SAT โดยได้คะแนน 1,590 คะแนน จากคะแนนเต็ม 1,600 ทำให้เขานั้นสามารถสอบเข้ามหาลัยฮาร์วาร์ดได้อย่างไม่ยากเย็น แต่เขาเลือกที่จะลงเรียนในสาขาทนายความตามพ่อ แต่เขาก็มักจะใช้เวลาอยู่กับคอมพิวเตอร์ซะมากกว่า จนกระทั่งในปี 1975 เดือนมกราคม Bill Gates ได้มีโอกาสอ่านบทความบทหนึ่งในนิตยสาร Popular Electronics ซึ่งพูดถึงเกี่ยวกับการออกไมโครคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Altair 8800 ที่ผลิตโดย Micro Instrumentation and Telemetry System หรือ MITS Bill Gates จึงเห็นโอกาสทางธุรกิจว่าคอมพิวเตอร์กำลังจะเข้าถึงระดับบุคคลทุกครัวเรือน ที่มีสามารถแข่งขันกับคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ได้ และแน่นอนว่ามันจะถูกผลิตออกนับล้านล้านเครื่อง เพื่อเข้าถึงผู้คนทุกซอกทุกมุม และสิ่งที่คอมพิวเตอร์ขาดไม่ได้ก็คือซอฟต์แวร์ ที่เป็นระบบปฏิบัติการ ที่จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถทำงานตามคำสั่งของผู้ใช้ได้ เขาจึงตัดสินใจติดต่อ MITS ว่าเขามีโปรแกรม Basic ที่สามารถใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของพวกเขาได้เป็นอย่างดี ทั้งๆที่ตอนนั้นยังไม่ได้เขียนโปรแกรมอะไรขึ้นมาด้วยซ้ำ แต่นั่นก็ทำให้ MITS เรียกตัวเข้าไปคุย ซึ่ง Bill Gates ก็ได้ลากเพื่อนซี้อย่างพอลอาเลนไปด้วย และช่วยกันเขียนโปรแกรมจำลองขึ้นมาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่จะต้องส่งตัวต้นแบบให้ทาง MITS ดู และโชคก็เข้าข้างพวกเขา เพราะโปรแกรม Basic ที่พวกเขาเขียนขึ้นมานั้น มันสามารถทำงานได้เป็นอย่างดี ทั้งสองคนจึงได้รับการว่าจ้างไปทำงานกับ MITS และตอนนั้นเอง Bill Gates ก็ได้ตัดสินใจลาออกจากฮาร์วาร์ด ซึ่งเขามีอายุได้เพียง 21 ปีเท่านั้น และร่วมกันก่อตั้งบริษัทกับพอลอาเลนที่มีชื่อว่า Microsoft Corporation เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 1976 โดยออฟฟิศแรกอยู่ที่เมืองอัลบูเคอร์กี รัฐนิวเม็กซิโก Microsoft Altair Basic ได้รับความนิยมจากนักเล่นคอมพิวเตอร์เป็นจำนวนมาก แต่ Bill Gates ก็พบว่าส่วนใหญ่ของคนที่ใช้โปรแกรม Basic ของพวกเขานั้น ถูกก๊อปปี้และแจกจ่ายให้ใช้งานฟรี โดยไม่ได้มีการจ่ายเงินค่าซอฟต์แวร์อย่างใดถึง 90%ของผู้ใช้งานทั้งหมด แต่ถึงกระนั้นในปี 1977 บริษัท Microsoft Bill Gates ก็ยังสามารถทำยอดขายได้กว่า 500,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1 ล้านกว่าบาท จึงเรียกขอเรียกร้องจากทาง MITS ว่าพวกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้ใช้คอมพิวเตอร์ของ MITS จึงทำให้ Microsoft เองนั้นไม่ตกอยู่ใต้สัญญาของ MITS อีกต่อไป ซึ่งเมื่อ Microsoft เป็นอิสระแล้วพวกเขาก็ได้ย้ายออฟฟิศไปตั้งรกรากใหม่ที่เบลวิล รัฐวอชิงตัน ในวันที่ 1 มกราคม ปี 1979 จนกระทั่งเมื่อปี 1980 บริษัท IBM ได้เบนเข็มที่จะบุกตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ก็ได้ติดต่อมาที่ Microsoft ให้เขียนระบบปฏิบัติการให้ โดย Bill Gates และ Paul Allen ได้เขียนระบบปฏิบัติการที่มีชื่อว่า MS-DOS โดย IBM เสนอเงินให้เป็นจำนวน 50,000 เหรียญ หรือประมาณ 1 ล้านกว่าบาท ในการซื้อขายขาดแบบครั้งเดียว แต่ Bill Gates เล็งเห็นว่าเขาไม่ควรขายขาด แต่เปลี่ยนการดีลเป็นการขายลิขสิทธิ์ในตัวระบบปฏิบัติการแทน ซึ่งในทุกทางที่คอมพิวเตอร์ของ IBM จำหน่ายไปพร้อมกับระบบปฏิบัติการของ Microsoft ทาง Bill Gates ก็จะได้ส่วนแบ่งทุกเครื่องจาก IBM เช่นเดียวกัน และคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลของ IBM ก็ขายได้แบบถล่มทลาย ทำให้ Bill Gates ได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปเต็มๆ ซึ่งแม้ว่าจะเจอปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ในการใช้ระบบปฏิบัติการที่ยอดนิยมอย่าง Windows สำหรับคนทั่วๆไป แต่สำหรับบริษัทที่อยู่ในรูปขององค์กร เลือกใช้ลิขสิทธิ์ที่เป็นของแท้ เพราะไม่อยากมีปัญหาลิขสิทธิ์ในภายหลัง เพียงแค่ค่าลิขสิทธิ์จากคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในบริษัทต่างๆ มันก็มีรายได้มากพอที่จะส่งผลให้ Bill Gates นั้น ขึ้นเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกในที่สุด แถมยังเมื่อเจ้าอื่นๆ เห็นว่า IBM ขายได้ถล่มทลาย คู่แข่งแต่ละเจ้าก็เริ่มเข้าสู่ตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลด้วยเช่นกัน และนั่นก็ทำให้ระบบปฏิบัติการของ Microsoft นั้น กลายเป็นพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องที่ต้องมี กลายเป็นระบบปฏิบัติการพื้นฐานของอุตสาหกรรมนี้ในที่สุด ซึ่งทำให้ Bill Gates ได้รับค่าลิขสิทธิ์จากคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลค่ายต่างๆ แบบเต็มๆ ต่อมาในวันที่ 13 มีนาคมปี 1986 Bill Gates ได้นำพา Microsoft เข้าสู่ตลาดหุ้น NASDAQ ทำให้ทั้งผู้ร่วมก่อตั้งอย่าง Bill Gates และ Paul Allen กลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านที่สร้างฐานะขึ้นมาได้ด้วยตนเองในเวลาต่อมา หรือ billionaire โดยในปี 2018 พวกเขามีรายได้ประมาณ Bill Gates Net Worth 90.5 พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 2.8 ล้านล้านบาท และ Paul Allen Net Worth 21.6 พันล้านเหรียญสหรัฐ และสามารถครองตลาดส่วนแบ่งในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการกว่า 44%ซึ่งปัจจุบันครองตลาดกว่า 90%และยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งส่งผลให้ผู้เล่นคนอื่นในอุตสาหกรรมนี้ไม่มีที่ยืน จนกระทั่ง Microsoft เติบโตและกลายเป็นผู้เล่นเดียวในตลาดนี้ จึงถูกศาลสหรัฐฟ้องในฐานะที่ Microsoft กำลังผูกขาดในวงการนี้ ทำให้การเติบโตของ Microsoft ต้องหยุดชะงักลง แต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้ Bill Gates นั้น กลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกอย่างยาวนานและต่อเนื่องหลายสิบปี แม้ว่าอันดับจะมีขึ้นขึ้นลงลงตามมูลค่าของหุ้นอยู่บ้าง โดยในปี 2018 เขามีรายได้สุทธิอยู่ที่ 90.5 พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 2.8 ล้านล้านบาท ในปัจจุบันนั้น Bill Gates ได้อยู่กินและแต่งงานกับเมลินดาเกตส์และมีลูกด้วยกัน 3 คน คือเจนนิเฟอร์แคทรีน เกตส์ รอรี่ จอห์น เกตส์ และพีบีอาเดล เกตส์ แม้ว่า Bill Gates จะยังคงความเป็นสมาชิกของคณะกรรมการบริษัทและผู้ถือหุ้นใน Microsoft อยู่ สักประมาณ 1%โดยปัจจุบันให้คนที่มีความสามารถมาบริหารต่อ ส่วนตัวของ Bill Gates และภรรยาของเขาก็ได้ทุ่มเทเวลาที่เหลืออยู่กับมูลนิธิเพื่อการกุศล ที่มีชื่อว่า Bill and Melinda Gates Foundation ซึ่งถือได้ว่าเป็นมูลนิธิเพื่อการกุศลส่วนตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการช่วยเหลือในด้านการค้นคว้าวิจัยด้านการแพทย์ การช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การผลิตยาและวัคซีน และเข้าร่วมกับสมาคมโรตารีเพื่อขจัดโรคโปลิโอ รวมไปถึงการพัฒนาน้ำดื่มสะอาดสำหรับแหล่งขาดแคลนเป็นต้น Bill Gates ขอกล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่า "If you are born poor, it's not your mistake, but if you die poor, it's your mistake." หากคุณเกิดมาจน นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่หากคุณตายทั้งๆที่ยังจนอยู่แล้วก็ นั่นเป็นความผิดของคุณเต็มๆ